ตื่นเช้ามาฉันจังหันแล้ว จัดสถานที่คือเก่าเตรียมงาน ให้มันลงล็อกลงหยังทางนี่ ตักบาตรร้อยแปดพระศรีบลีพระ ทำบุญวันเกิด ทำบุญวันเกิดแล้วก็
พุทธมันอยู่น้ำกันก็พุทธเนี่ยล่ะมันมีพุทธกลางวันกลางคืน
หาในห้อง
รับน้ำหนักไว้ว่า ได้อยู่ดอก
จ้า <laughs> มันหลงหม่องมันเอาของมันเทิร์นกัน
อันเพิ่นว่าสิมาล้างอันของน่ะเพิ่นเมียนไว้ใส่หื้อหมู่ว่างของสอยดาวพญาจานแกมา แต่ว่ามื้ออื่นสิพากันมาล้างออกให้ดอกเด้อแม่หมู่
นั่นบอกกระปุกกันบ่
จ้าเป็นกระปุก
พระเจ้าเข้าไว้ในพุ่นแล้วนั่นนั่นนั่น
แสดงว่าเขาเจ้าเมียนเสร็จ
บ่ทันเสร็จแล้ว
เดี๋ยวสิสิมาเซ็ตให้ดอกค่ะ
เข้ามาเข้ามา
รถเสือคือเหม็นเลย
หอมหอมมันหอมน้ำมันเบนซิน อ่าบริจาคน้ำดื่ม
โอ้โอ้น้ำเสียงดังเนี่ยเนาะน้ำเนาะ อ่าบริจาคน้ำดื่มของผู้ใดเนาะนี่
เงินจากบาทร้อยแปดไม่ใช่
อ่าพอ
กล้องผู้ควบคุมบอกมันจะ
เดี๋ยวเขาจะเอามูมันมาเดี๋ยวเอาไว้กันเนาะ
อ่าพออยู่เยโคตรี ภมรา บริจาคน้ำดื่ม เจ็ดแพ็ค จำนวนเงินโอ้จำนวนเจ็ดแพ็ค ได้ได้ได้ ลงในพอ เขาต้องอยู่ ในโคตรีบริจาคน้ำดื่มเจ็ดแพ็ค เต็มรถไฟเลยมือเอา เออเออเอาไปพร้อมกันก็ได้ บริจาคน้ำดื่ม บริจาคน้ำดื่มเจ็ดแพ็ค
โอ้ตู้เซมซี่มันเกินเนี่ย
เดี๋ยวนี่ก็ ไว้แล้วเนี่ย
เด้อคอยเด้อที่เรื่องเดี๋ยว เบิ่งเบิ่งเบิ่งตรงตรงเลยตรงตรง ตัวตัวสองคนเลยท่าน เอาว่างลงจอดว่างลงไหลไหลไปที่แหละค่อยค่อยค่อยชุ่มก็ยุ่งไป
ก็ น่าจะบริจาคผู้เรื่องหนึ่งพันบาท
โง่ไปดึงรถไว้
กว้างรถเกียร์ว่าง เก็บรถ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 ไหลรถไหล รถ
ต่อมามีตั้งพอ ต้องดู โคตรีพมรา ครอบครัว ครัวเรือนสองพันบาท
กว้างดึงวีกว้างดึง
สองพันบาท
เลย
พร้อมน้ำดื่มอีกเจ็ดแพ็ค น้ำดื่มเจ็ดแพ็คครับ บริจาคครัวเรือน
โง่เอาบ่ต้องสตาร์ท
ครับก็ได้แต่ว่า สู้เรื่อง
อืม
ก็ต้องแลไม่ไม่ลง สามพันบาทก็ เพียงใจใช้จากปลาแม่จินดาสามพันบาทครัวเรือน พร้อมทั้ง ต่อมามีบริจาคครัวเรือน ผู้ว่าอยู่นี่ล่ะพอสมานแม่สวยครอบครัว สามพันบาท ลูกชีวิตกับสองพันบาทร่วมกันเป็นห้าพันบาท สำหรับครัวเรือนของ ผู้ขาเราอยู่นี่ พ่อหนุ่มครัวเรือนหนึ่งพันบาท พอ สุรชัยศรีเรือนครอบครัว
กระเป๋า
สองพันบาท ถือว่า เออ
เตรียมงานเตรียมงาน
ในส่วน
พระอาจารย์อันนี้ยังตัวนี้
ของลูกนิมิต
ยังบ่
สิได้เฮ็ดเพิ่มอยู่เนาะ
ทั้ง
แม่นสามพัน
บางท่าน
เพิ่นเฮ็ดไปสามพันนี่จังซี่
บางผู้เรือน
บ่ทันได้ผูกได้แม่นี่
เพราะว่าแล้วนี่มันก็
ก็
เออ
ยังยังนี่มานี่
แม่น
บริเวณไว้ว่าไว้ตั้งแต่
พระผู้เฒ่ามากก็บอกว่าเฮ็
หลายเดือนคนนี้
แม่น
ดเพิ่ม
บริเวณไว้ผู้ละคนก็ได้ลงบันทึก
คันเต็มนี่ก็ถือว่า
ไล่ลักษณ์อักษรไว้
งานสร้างเลยเด้นี่
ฉันก็ว่าใส่ทีอยู่เด้
ไล่ลักษณ์อักษรไว้
บ้านอื่นเขาเจ้าก็ใส่ห้าง
แม่นที่น่ะเพราะ
ก็ได้นำหากันเสียหา
เขาบอกกันเด้
ได้ผู้ละหอบผู้ละฝ่ายมือน่ะ
ซื้อหา
เขาบอกเราได้ว่าจะเฮ็ดที่
จำนวนเงิน
เออฉันว่ามันที่พอฉันมาทวงแต่มือที่แหละ
คนนั่งจังได๋สิไปนั่งจุ่มกันปานเฮ็ด
บางท่านก็มามือนี้เอามือนี้
บ่มานั่งจุ่มไก่กันปานนั้นดอกมาสวดของก็
ปานก้าเหาะเนาะ
บริจาคมือนี้เอามือนี้ลูกนิมิตเนาะ
เคยไป
นี่ตามศรัทธาเด้ เพิ่นมีศรัทธาใหญ่
อันนี้ได้ผู้ละหอบผู้ละฝ่ายฉันเลยว่าบ่ได้ญาติกันยากเนี่ย
มีศรัทธาใหญ่เพิ่นก็
ที่ผัวของเปียง
ลูกใหญ่
โอ้ย
แล้วเนาะ
ลูกใหญ่
เขาเจ้าสิเอาบ่บุ
ก็ตามสัดส่วน ตามปัจจัย ล่าสุดต่ำสุดมีอยู่ห้าร้อยบาทห้าร้อยบาทนั่นก็สองพัน พันสองพันที่นี่ ตรงนี้มันบอก อ่า อ่าพันสองพันที่นี่
อืม
อ่ามี ลงนั่นลงอย่างไว้
เออ
อ่า ลงไว้เป็น อ่าจะได้ประกอบกันกับตัวนี้ ส่วน สองพันบาท
จับบันได
ส่วนใหญ่ๆเพิ่นมี ท่านใด หลายท่านเพิ่นมีศรัทธาเพิ่นก็ได้จองไว้ตั้งแต่ กับทางฝ่ายจารย์ กับทางคณะกรรมการทางวัดตั้งแต่ เริ่มต้นว่าไว้ โทรมาจองพูดคุยกันในทาง โทรศัพท์โซเชียลอย่างต่างๆสามารถจองได้ เพิ่นจะจองแต่เฮานี่ครับ เป็น เป็นลูก
กำลังงามแล้วกำลังงามแล้ว
ลูกเพิงลูกเทียนเพิ่นเอาตาม ตามศรัทธาของพี่น้อง มันมีหลายๆอย่าง
เอาบุญงานฉลองอุโบสถวัดบูรพาพิทยารามบ้านท่าลาดอิ่มบุญอิ่มใจ
มันจะมีผู้เลื่อน พัดลมมาท่านประกอบ มันมีผู้เลื่อนสามพัน มีลูกนิมิต มันมีลูกนิมิตมันนี่ก็มีทั้งพ่อดุลมาบริจาคผู้เลื่อน หนึ่งพันบาท คุณแม่ คุณแม่สายทองสายสัตว์ป่า สายทองสายสัตว์ป่า น่าจะเป็น และคณะคนเนาะจำนวนเงินหา หาหมื่นบาท แม่ แป้งสี ซอยตั้ม พร้อมคณะจำนวนเงินห้าหมื่นบาทห้าหมื่นบาท เจ้าคณะ เจ้าพระเจ้าอธิการทวี เสธธรรมโม คือหลวงพ่อบ้านเฮานี่แหละ เพิ่น ได้ตำแหน่งเพิ่นเปลี่ยนชื่อเนี่ยชื่อเพิ่นจะขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง ประมาณพระอาจารย์ทวีเนี่ย อ่าชื่อเพิ่นสิขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเนาะเฮาเฮาจะคงจะลูก เจ้าคณะอธิการทวี เตชะธัมโม กับเพิ่นก็ จำนวนเงิน ห้าหมื่นบาท รวมที่ผมอ่านไปนี่แผ่นหนึ่งนี่จบ เป็นยอดเงินจำนวนเงินแปดแสนบาทแปดแสนบาท อันนี้ก็คือ
บ่เป็นหยังเท่าใดก็ดีเบิด
ครอบครัวละ สองพัน บาทสองพันบาทรวมแล้วผมมีซื้ออยู่นี่เบิด
ดีเบิดครับดีเบิด
ถ้าหากว่า ท่าน
บ่ได้ไปตัดอ้อยบ่ปีนี้
ได้ยินชื่อได้ยินชื่อ
เด้
ท่านสามารถมาสวัสดี กับทาง
เด้
คณะกรรมการเขาได้ คณะกรรมการเขาได้
เด้
คณะกรรมการเขาได้จำนวนเงินสองพันบาทสองพันบาทเขาไม่ซื้อ ถ้าว่าหากว่าอ่านไป ขออนุญาตอ่าน ขออนุญาตอ่านเนาะ ลูกนิมิตลูกละสองพันบาท พอ หนึ่งพอผู้ดำทอง แม่คำมงมังกีพระปีสองพันบาทกระทั่งคณะกรรมการเขาก็คงจะได้ ได้อ่าน ได้อ่านให้พี่น้องเขา ในหมู่บ้านเขาได้ ได้ฟังได้ยินบ้างได้ไหมอ๋อ นั่งนั่ง นั่งตัวสิว่าจังได ฮะ ท่านนี่ละนี่นี่ละ เกียบนั่งบ่ถึงเนาะนี่บัดนี้ เกียบมันเกียบมันไงหนาเนาะบัดนี้ เกียบมันไงหนาเนาะ บอกเลยบอกเลย พ่อทำลอง บริจาคครัวเรือน สองพันบาท เอาไม่นั่งบ่บ่ท่านลงสิ แม่ซีรีนั่งต่อมาก็มีทางแม่พัน สีหะพร้อมครอบครัวครัวเรือนบริจาคครัวเรือนอีก สองพันบาทลูกนิมิต พร้อมกับลูกนิมิตอีกห้าร้อยบาท ซ่องมากก็ได้ซ่องซ่อง นี่เด้นี่เด้ ต่อมาก็มีครัวเรือนบริจาคครัวเรือนทาง พอเตรียมแม่ซีรีนั่งแม่ก็จะย่างไปพุ่นละเอาไม้ว่าอยู่พุ่นละ นี่ มองอิ่มท้องนี่อยู่กับแม่ครัว อยู่กับแม่ครัวเว้าแล้วมันจักโมงล่ะ เพิ่นเตรียมมาแต่เช้าพุ่นดอก เตรียมมาแต่เช้า ในส่วนของ ทางด้านแม่ครัว ทาง หลายๆแม่กับ
จับจับจับไว้ให้เพิ่นก่อนตีตี
ป๋าขั้วมาแม่พูนกับป๋าขั้วมาเดี๋ยวมันมาอยู่ในส่วนนี้
พ่อตาหนู
อ่า อยู่ส่วนใดก็แล้วแต่ อยู่ส่วนใดก็แล้วแต่ท่าน จะเห็น ท่านถ่ายรูปถ่ายหยัง ลงโซเชียลหยังสามารถเห็น วัดเท่านี้ มีคนหลายๆมีคนไทยผู้ใดเป็นเพื่อนกันอาจจะเห็นนอกผู้ซอยเนาะอาจจะเห็น ดีใจลูกหลาน ที่อยู่ต่างประเทศ คงอ่อนๆลงละ ลูกหลานเฮาไปทำงานก็ คงจะได้ทำการทำงาน ได้เงินได้ทองหาเงินหาทองมาบ้านมาซอง มาหลาย ทั้งลูกหลานไปทั้งทำงานอยู่ต่างประเทศ อยากมีส่วนร่วม แต่ว่า บ่ได้มาร่วม เพิ่น ติดภารกิจในการทำการทำงานหาเงินหาทอง ตั้ง เอาอย่างอีกแม่บริจาคเอาอีกบ่ ฮะ ครับ อ่านอะไรเนี่ยเอาอีกจังน้อยก็ หลาน หลานโทรมาเพิ่นเลี้ยงลูกน้อย ครอบครัวทั้ง พอ ยายร่องพอทำร่อง ทั้งแม่เลื่อนโพลำเน่า เป็นว่า บ่ได้คือบ่ได้ยินเสียงว่าซั่น พอทำร่องแม่เลื่อนโพลำเน่า บริจาคโพเลื่อน สองพัน บาทได้แม่เด้อ เช่นกับแห้งบ่ดีแห้งเด้ เออ ขนาดนั่งฟังอยู่นี่ยังยังบ่ได้ยินเลยว่า ฮะ บ่ได้ยินเพิ่นก็ อ่าเดี๋ยวก็ออกมา อ่าค่อยอ่านไปเรื่อยๆอ่านไปเรื่อยๆ
เอา
ใน
เอา งามบัดนี้ล่ะ รวมด้วยช่วยกัน
จำนวนเงิน ค่าเสือ เขาบ่ได้แจกฟรีเด้ ช่วยกันทำบุญ ช่วยกันทำบุญ จำนวนโตละ สองร้อยสิบเก้าบาท สองร้อยสิบเก้าบาท ท่านใดยังว่าท่านใดมาลงไว้ เขาก็จะได้แจ้งท่าน บริษัท
ฮะห้องนักใช่ปะ ลองใส่ลองหำนะ
สามารถใส่ในมืองานเขา แล้วงานก็ใส่ก็ได้ที่เรา แต่คนนี้งานแสง
พ่อใหญ่กวาง อันนี้อุปกรณ์อันของอัน พระ ตักบาตรร้อยแปดได้นี่เด้อ นี่เงินเหรียญนี่เด้อ นี่ยกไปไว้พุ่นละย่ามมัน เอาไว้ทั้งใต้นั่นละ
ท่านใดยังบ่ ท่านไม่ชุดไม่เสื ได้ก็ มาจองกับ น้องเขาได้กับคณะกรรมการเขาได้ ที่วัดหรือ เห็นอยู่ที่ร้านค้าสามารถจองได้กับน้องหอม
เออ จังจังเอาไป เออจังเอาไป
จะกับตัว อยากให้ใจทุกคน อยากให้ใจทุกคน
เจ้าอยู่รถที่นี่ประกวดเห็นก็ได้ผู้ข่อย
ยิ้มยิ้ม
หรือว่าดึงไปให้มันปิดเล็กไหมอะ
ทับไว้ก็ได้สาวหวึง แต่บ่ตัดก็บ่เป็นหยังดอก
เอา
ทำการฌาปนกิจไปเรียบร้อย
ดึงไปให้มันปิดเหล็กไหมยายมันบ่งามเด้มันเห็นเหล็กแค่แย่
ไปเอาผ้าพื้นเดียวมา
ฮะ
ไปเอาผ้าพื้นเดียวมา
เอามาโปะ
เอามาทับตรงนี้ให้มันเป็นผ้าสีอันนี้บ่แมนมันสิมีอีกพื้นหนึ่งอยู่พื้นเดียว
มึงลงเจ้าเดียงยกเด้
บ่แมน หา เอาขอต่อก็ได้มันสิมีขอต่อผ้าอยู่แกะออกเอา
ของแท้ว่านี่ไหม เราบ่ญาติได้สำแดดเนี่ยของแท้ได้นะ
ฮะ
<laughs>
เฮ็ดบุญหลายๆสิได้ผ่องใส
แม่นอยู่
นี่เดี๋ยวขอต่อเอาไกลๆมา
ตาเหลี่ยมแมบๆแล้ว หนูว่าอย่าเฮ็ดไว้คือเจ้าของเฮ็ดบอกว่าปิดให้มันงามๆ
เออเรากำลังหาผ้าไปตี
บ่จมแล้วก็วันนี้
บัดนี้มันสิพอบ่ล่ะบัดนี้ตัดออกแล้ว
เอานี่ไหมค่ะมองอันนี้ซื่อๆ
เพราะมันพื้นเดียวนะผ้าดำพื้นเดียวไหม
พร้อมแล้ว
สิบ่พออยู่บ่ค่ะปิดฟองนี่ซื่อๆนี่ ว่ามันมัน มันเป็นจังได
เป็นน้ำข้นติด
คืออยู่ที่แรกก็ได้
อันดับแรกเขาต้องยับมันเข้าไปไหมก่อน
ยับทางรอมันทางพุ่น
พุ่นพุ่นอวยอวยหลอดไปทางพุ่นมา อุ้ยเอาพี่เหม็น
โอ้ยมันหยัง
อวยไปทางพุ่นติดไป
ค่าเล็กเอาเจ้าไปยับอันนั้นออกซะก่อนอ่ะ
บ่เป็นหยัง
ไป
คือบ่เหยียบเหล็กลงเนี่ย เป็นแต่ซุ่มอันขี่เมาล้มคุบเถอะ
บ่แม่นค่ะอันหนูเอาหนูถอดท่องออกไหมค่ะ
โอ้ติ
ให้หนูเหยียบทางใดยายทางนี้ว่าเดียงยุบเลยเด้ มันทับ
อย่า จะได้ตุกตีก
อืม อืม
โอ้ยกูเมื่อย
อย่าเด้อสูอย่าเด้อ
ใหญ่
เอ้อหนูขึ้นบักจอนมันก็เฮ็ดหนูจังซี่ล่ะ
<laughs>
เจ้านี้จากหนู บักจอนมันก็กวนหนูจังซี่ล่ะ
หลวงพ่อเอาลูกเก่งมาบ่ ครับผม
เห็นว่ามันทับดอกอัน
คนอย่างมีตาเลยนะ
งานเด็ดนะลูก ยาย
อืม
เจ้าเฮ็ด
แต่ก็ได้
กันแดดเปี้ยไรเขาตาไว้เลย
อุ้ยน้อยแต่ลิสูนอกกูให้ บ่รู้จักคอนโดติจะว่าบอกอันจังสันว่าเกตสั่นติมาเศร้านับเบิ่ง ลูกกระโปดคู่
บักจอนว่าจังซี่ล่ะ
เอาโอเค
โอเคป่ะค่ะ
โอเค โอเค สวยงามตามท้องเรื่อง
เจ้ายับ
เร็วเร็วเดี๋ยวลงลงโต๊ะเตี๋ยว่าไม่ได้กินในวัด
เหมือนห้ามหมอลำไม่ได้วันที่ได้กัน
ไปกินข้างนอก
กินข้างนอก
ย่างไปย่างออกไปก็ย่างออกมา
มันจะได้ไปซื้อผ้าสแลนอีกเด้นี่
บอกว่าสิครับ
ซื้อมาสองม้วนแล้วม้วนละสองพันห้าบ่พอเนาะ มาไปตัดคอรอแคแลไหมโอ้ยเสียดายของ มันจะใช้งานบ่ได้ต่อไป แม่ทุเรียนเอาปลามา ถวาย ห้าสิบโล โอ้ยบ่เบิดง่ายแล้ว
ได้มันวางข้างในนี่แม่ นี่แม่ เออเนี่ย เขาจัดเขาจัดเป็นมันก็ได้หลาย จัดบ่เป็นมันก็บ่ได้หลาย เอามันเหมือนช่องนี้พอดีเด้หมอน ช่องนี้เหมือนพอดีเพิ่นเหลือแต่ช่องนี้บาดนี้หมอน เอาแนวใหม่บาดนี้ เอายังเอายัง
มันเต็มแล้ว
เขามีของไว้หมอนแล้ว เอาเอาได้บาดนี้
บ่ได้อยู่ หลาย
หลาย
โอเบงส้น
หัวหัวกระสิเขาไม่เห็น
หมอไม่ได้เกินอยู่
เอาเนี่ยเอาไป
เอาอันนี้เสือไปไปใส่ ใส่สามร้อยเลย
เอา
ของสอยดาว เต็มแล้ว เฮาเต้นไปกลางทั้งหลังบ่ บ่เห็นเจ้าของ
ค่ะ
เบิ่งใกล้ๆเบิ่งใกล้ๆ เบิ่งใกล้ๆ
ตอนนี้จ้ะ
เอาผ้าสแลนนั่นบ่
จ้าตอนนี้ กังก็ต้องเฮ็ดดอก เร็ว
มันบ่เป็นจังซี่เด้
อืม
เฮ็ดน้อย มันถ้าเฮ็ดน้อยมันต้อง
อันนี้อันนี้เฮาเฮ็ดเอาบ่นี่
จ้าหนูเฮ็ดเอาค่ะ
เอาเงินเหรียญยังใส่
เหรียญสองใส่สองบาทใส่
โอ้
ใส่มันนะ เอาก็ใส่
เป็นโปรยท่านเนี่ยแบบว่าเขาเจ้าพุทธภิเษกแล้วเขาจะเอากลับเลยนะ เงินมงคล
ใส่หน่อยเถอะใส่เหรียญสิบขึ้นมาใหม่อีกเอามาใส่กันเอามาเอาจก
สิบก็มี
หันหันเฮาถือเลขให้แน่เฮาบ่ถือ
ตอนนี้กำลังโศกัน โศก่อนฟ้อน สิเอาท่าได้ดีว่าซั่นว่า กับว่าอั่น สิเซาสุดจังใดว่าซั่นว่าเพิ่นโศกันเด้อ เบิ่งมันกำลังโศกันยากอยู่
มึงไปเมื่อไหร่วะ
ไปตั้งแต่จันทร์จอยตัว
ไหนว่าไปเมื่อ
ไปเบิดดีบ่
มาหาว่าที่เราว่าไปแท็กซี่หรือ
ติ
โอ้ย กินด้วยกันเลย
เอากินข้าวแช่นักเรียนขอข้าวแช่
เอาไม่สิล่ำไม่สิตีมวยก็คือทางทางไม่สิตีมวยแต่ สิตีมวยแต่
อยากอาย <laughs> นักบอลอยากอายว่าท่าน
อยากอายว่าแต่ เอาแต่งหน้าสวยๆแม่ทั้งลิปแดงๆแม่อยากอายเฮ็ดหยัง
มันนั่นไปมันพ่อไป มันเดียมตาเดี๋ยวกูสูงไม่ได้กูเดียมตา
อยากอายผู้ใด
นักบอลอยากอายว่าแต่
สามแถว เอาสามแถว
เดี๋ยวลงมาเบิ่งดู วิจารณ์เพิ่นดู
ถ้ายืนซ้อนกันไม่เห็นหมดทุกคนเด้ นอกจากสิยืน
ยืนมันต่ำมือยาย
กันนั่งซื่อๆกับบ่ถ่วง
ซับฟังยิ้มนี่เออแค่ยิ้มคือว่าเออ เอาพื้นที่อีฉันยืนใส่นอกบาทนี่เนาะยืนลังก็ได้ปะ
เอาเอาคนเอาคนจริงนะไม่ยืนมั่วเอาคนจริงนะไม่ยืนเลยตรงที่ว่า
สับวาง
เต็มเต็ม
เต็มเต็มเลยอ่ะ
จัดแถวจัดแถว หาหมองลงตู่
แล้วก็ก้าวออกมาหนึ่งจุด โทรศัพท์เด็ก
อืม <laughs> ผู้ใดบ่มายกมือขึ้น อันยาไปรับโทรศัพท์
ได้เลยมาไป ก็เดี๋ยวเข้าห้องคนมาเนี่ยถ้าเขาเจ้ามาเนี่ยเขาเจ้ามาอยู่ อยู่ไหนก็ได้ มา มาตรงนี้ มาตรงนี้ เร็ว
เอาก่อนเอา